สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ยังอยู่ที่ท่าขี้เหล็กเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ และคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมสาวสวยสาวอาข่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความน่ารักของน้องนะคะ คือขอบอกเลยนะคะว่าน้องหอมเป็นผู้หญิงนะคะ ยังหลงรักผู้หญิงด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่น่ารักยิ้มหวาน แล้วก็เป็นคนที่พูดจาแบบ มีมารยาทมากเลยนะคะ แล้วก็แบบ ยังไงมากความสามารถด้วยนะคะ อะไรก็คือทำเป็นหมดนะคะ คือขอบอกเลยว่า ถ้าเป็นคนคนบ้านนอกนะคะ คนบ้านนอกหรือว่าคนไทยใหญ่เรานะคะ ก็จะทำงานบ้านเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าคนไทยนะคะบางคนนะคะ พูดถึงว่าคนไทยบางคนนะคะคือเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นสาวแล้วนะคะ ก็ยังทำการงานบ้านไม่เป็นก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าคนไทยใหญ่เราคือทำงานมาตั้งแต่เด็กคือส่วนมากจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะ เรื่องราวเรื่องการบ้านอะไรแบบนี้นะคะ คือน้องมิวสิกนะคะที่มาออกรายการในซูเปอร์เทนเนาะและในคลิปก่อนน้องหอมก็เลยบอกแล้วว่า คือจะมาพาพี่ๆทุกคนไปชมตอนต่อไปที่น้องมิวสิกจะมาโชว์ความสามารถนะคะ และน้องจะมาโชว์ความสามารถอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่านผู้การครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภารกิจที่พาน้องมิวสิกมาซูเปอร์เรดครับ คือเขาเลี้ยงหมูป่าครับ แล้วรั้วเขาต่ำไปหน่อย หมูป่ากระโดดหายไปตัวหนึ่ง แต่วิธีการเลี้ยงของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงยังไง แล้วผู้หญิงตัวเล็ก ๆ เนี่ยจะไปดูแลหมูป่า จะเป็นยังไงอ่ะเรามีภาพมาให้ชมกันว่าน้องมิวสิกเลี้ยงหมูป่าอย่างไรครับ นี่คือมีทั้งหมูทั่วไปกับหมูป่าใช่ไหมเขาเรียกหมูบ้าน
ใช่ค่ะ
หมูอะไรฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นหมูผสมค่ะ
อ๋อหมูผสมนะ
โอ้ หมูผสมหมูป่านะคะน้องหอม
นี่คือเตรียมอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ไม่เคยเห็นหมูป่าเลยนะคะ
ดูดิครับทำทุกอย่างทำเป็นทุกอย่าง
จะเห็นหมูดำทั่วไปที่แบบเออชาวอาข่าเขาเลี้ยงก็เคยเห็นอยู่จะเป็นหมูดำที่ทั่วไป
เก่งจริง
นี่รำข้าวไหม
ที่เขาเมื่อก่อนเขาจะเลี้ยงด้วยต้นกล้วยกับแกบอะไรอย่าง
เป็น ที่บ้านหนูเรียกว่า
อาหาร
นี้นะคะแต่ว่าหมูป่าจริงๆก็
เป็น แกบอะค่ะ
แกบอ๋อเป็นแกลบ
คือยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
เป็นส่วนของข้าวอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เราให้อาหารหมูกี่วันครั้งวันละกี่ครั้งฮะ
จะให้มื้อเดียวค่ะ วันหนึ่งจะให้มื้อเดียว
มื้อเดียว วันละหนึ่งมื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบางตัวใหญ่มาก
เดินตามเดินตามเลยค่ะ
โอ้หมูเยอะมากเลยนะคะ คือหมูที่เขาเลี้ยงอาหารนะคะ หมูที่เลี้ยงอาหารเป็น
เรามีหมูกี่ตัวครับ
อ่าแล้วก็หมูที่เลี้ยงอาหารแล้วก็หมูเนื้อหมูที่แบบ
หมูเล็กมียี่สิบหกตัวค่ะ แม่แม่หมูจะมีเจ็ดตัว
หมูป่าแบบนี้นะคะ คือเนื้อมันจะต่างกันมากนะคะหมูดำกับหมูขาวนะคะ
พ่อพันธุ์จะมีสามตัวค่ะ ตอนนี้หนีออกไปตัวหนึ่งค่ะ
หมูที่เขาเลี้ยงอาหารจะเป็นหมูขาวเนื้อมันจะไม่ค่อยเท่า
ที่ที่หนีออกไปไม่ใช่พ่อพันธุ์นะ
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
ไหร่นะคะ
ไอ้ย
ถ้าเป็น
ตัวนั้นเป็น
า
หมูดำแบบนี้เนื้อมันจะอร่อยมาก
พ่อพันธุ์หมูป่าจริงๆด้วยค่ะ
โอ
ถึงมัน้มันจะเยอะก็แล้วนะคะ แต่มันอร่อยนะคะ
แพงไหมอ่ะ
หมูดำแบบนี้คือมันมันเยอะมากน้ำมันนะคะ
แพงค่ะ
ท่านผู้การครับเนี่ยครับคือวิธีการเลี้ยงหมูป่า เราจะมีให้หมูป่าออกมานอกคอกบ้างไหมครับ
มีค่ะ
แล้วก็จะต้อนเขากลับไปยังไงครับ
เอ่อคือมันก็รู้ของมันนะคะ เวลาถ้ามันหิวข้าวแล้วอะค่ะ มันก็จะกลับเข้าคอกของมันเองค่ะ
คือเขาทำจนเป็นประจำจนเขาคุ้นเขาชิน
ใช่ค่ะ
ถ้าจะกินข้าวต้องเข้าคอก
ใช่ค่ะ
ก็คือเราใช้วิธีแบบว่าให้เขาเดินตามอะครับ แต่ทีมงานท้าทายมิวสิกครับ อยากให้มิวสิกลองใช้ทักษะในการอุ้มจับหมู ซึ่งมิวสิกบอกทีมงานว่าไม่เคยอุ้ม เราให้เวลามิวสิกหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที ให้อุ้มจับหมูสามตัวเข้าคอกพอทีมงานบอกโจทย์รู้สึกไงครับ
โอ้แบบหนูตื่นเต้นมากคือแบบโอ้โหจะได้ไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยไม่เคยจับเลยนะคะ ปกติจะไล่ตามก้นเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเพราะอะไรถึงไม่จับครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าจับจับลูกหมูใช่ไหมคะแม่หมูก็จะโวยวายอะค่ะเพราะว่าห่วงลูก แต่ว่าครั้งนี้แบบว่าท้าทายมากๆไม่เคยจับเลยค่ะ
อ๋อ ท้าทายนะ ลองดูนะลองดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบวิต้องการสามตัวครับ
ค่ะ
มาลุ้นกันนะคะว่า
เล็งใช่ไหมครับ
น้องจะ
ใช่
เล็งนะ
ทำ
เล็งว่าตัวไหนดีนะครับ
สำเร็จไหมนะคะ
ตัวสีขาวอะค่ะ
น่าจะง่ายสุด
一、一呀，一，
นี่คืออะไรอ่ะ
แบบว่าเรียกเรียกน้องหมู
有他们也
อ๋อเรียก
ค่ะ
อ๋อเรียกลูกหมูเนาะ
น้องหมู ภาษาอาข่านะคะ อี้อี้อี้เนี่ย <laughs> คือเป็นภาษาอาข่าคนอาข่าเขาเรียกกันแบบนี้นะคะน้องหอมก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
หนึ่งตัวไหมครับอุ้ย ไวไวไว ไวมากครับ
一、一、一呀，一，一，一呀，一。
เอาแล้วครับหนึ่งตัวครับ
โอ้ได้แล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับเวลาดีครับ
เวลายังเหลืออีกเยอะเลย
เหลือเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวินาทีครับ
一呀，一呀，一，
ไม่อุ้มแม่หมูอะ
一呀，他那么拿去去，一，
ตัวนี้แหละ
我个就几眉毛，一呀，一，
ได้ไหมได้ไหมโอ้โหจับไม่อยู่จับไม่อยู่เร็วเนาะ
ไวมากเลยค่ะ
一呀，
หมูเยอะมากนะคะ
一，我จะพะเดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะคะ
โอ้เอาข้าวมาล่อนะคะข้าวมาล่อ
อีอ่ะ
นี่คือหลอกล่อไหม
อี
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่หลอกล่อครับ
อี
แหมทำเป็นเอาอาหารมาให้ครับ
ไม่งั้นวิ่งหนีอะค่ะ
อีอ่ะ
เอาอาหารมาให้ครับ
ฉลาดมากเลยนะ
หลอกก็มากันง่ายๆอย่างนี้เลย
อุ้ยหมูตัวเล็กน่าตัวเล็กเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอที่หัวก่อน
อุ้ยได้แล้วอุ้ยหลุดไป
โอ้นี่ขนาดยังจับไม่ได้ครับ
ไวมาก
ไวมากนะไวมาก
อุ้ยได้แล้วสองตัว
ต้องตัวเล็กนะครับตัวใหญ่อุ้มไม่ไหวครับ
โอ้ยแล้วเขาดิ้น
ดูแบบนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดิ้นมากกว่าลูกหมา
จะบอกเลยว่าน้องหอมก็ไม่เคยไปวิ่งจับหมูแบบนี้เลยสัก
หมูดิ้นมากเลยค่ะ
เหลืออีกหนึ่งตัวครับ
ครั้งหนึ่งนะคะ
เวลาเหลือเยอะครับ
อีอ่ะ
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวนะคะรอลุ้นกัน
อี
ไม่ไม่กินด้วย
อี
เวลาก็เหลือไม่มากแล้วนะคะ
ตัวนั้นอุ้มไหวไหม
ไม่น่าจะรอด
อี
น่าจะตัวนี้ไหมไม่มีตัวไหนมาเลยอ่ะ
อาทิเซนเนี่ย
เดี๋ยวให้อีกหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อยค่ะ
หลอกล่อครับให้อาหารเพิ่ม
เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ
โอ้ตัวอื่นเหมือนจะรู้นะครับหนีหมดเลยครับ
เร็ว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 เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
เอาละครับ
แต่ก็ยังมากิน
อี
อีกตัว
อยู่ค่ะ
อี呀，
หนึ่ง
เหลือสามสิบวิครับ
他几年没得，年没年没没得我比年。
นี่คือพูดไปบ่นไปตลอดนะ
有票么你啊？
น้องก็น่ารักมากเลยนะคะจับไป
ทำไมต้องจับสีขาวครับ
หนูชอบ
บ่นไปเหนื่อยด้วยนะคะ
อ๋อหนูอยากจับสีขาวอ๋อ
ค่ะมันไล่จุดดีมันโผล่มาแค่ตัวเดียวค่ะตัวสี
อ่า อ่า
哎呀，
ขาว
อี
เห็นล่างมีสีขาวลายจุดตัวหนึ่ง
อี 呀，อี
เวลาใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยจะหมดเวลาแล้วเร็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 ว
ได้ไหม อุ้ยอุ้ยห้า สี่สาม
โอ
สอง้
ได้แล้ว
โอ้โห
เหลือเวลาอีกหนึ่งวินะคะ พอดีเลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะพี่ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูหอบมาก สุดยอดค่ะ พูดได้พูดได้คำเดียวว่าสุดยอดค่ะ เหนื่อยมาก ดูเหมือนง่ายแต่ว่าไม่ได้ง่ายนะคะ มันวิ่งไวมากเลยอะพี่ วิ่งตามไม่ทันเลยค่ะ
คำว่าสุดยอดมากผมเชื่อว่าอีกในหนึ่งอ่ะเป็นคำตัดพ้อทีมงานนะฮะตัดพ้อทีมงานว่าคิดอะไรแบบนี้ ท่านผู้การครับเรารู้จักน้องมิวสิกหลายมิติแล้ว และได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสุดท้าย ภารกิจนี้เป็นสิ่งที่น้องมิวสิกรักมากที่สุดครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
อุ้ยเปียโน จะมาทำอะไรอีกนะคะจะมาโชว์อะไรเดี๋ยวมาดูรอลุ้นรอดูกันนะคะ
ทางคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้รักในท้องถิ่น รักในธรรมชาติ
หรือว่าจะร้องเพลงนะคะเพราะว่าในคลิปที่แล้วน้องบอกว่าน้องชอบร้องเพลงนะคะ
และมีหนึ่งสิ่งที่น้องรักมากๆนั่นก็คือ ภารกิจสุดท้ายที่น้องจะแสดงบนเวทีครับ
น่าจะใช่แน่เลยนะคะน่าน่าจะร้องเพลงนะ
และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากศิลปินระดับประเทศจะมาเล่นดนตรีให้กับน้องด้วยพี่ใหม่ครับ
โอ้
เชิญคุณโตครับ ครับ
พี่ต่อครับรบกวนด้วยครับ
ขอบคุณครับได้เลยครับ
มิวสิกครับกลางเวทีเลยครับ
ยินดีครับ
พี่โตฝากน้องด้วยนะครับ
ยินดีเลยครับ
ทุกท่านครับ บทเพลงจากน้องมิวสิกและพี่โตสิเทน้องให้บอกแน่เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
โอ้ เพราะมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณโตมากครับโตและน้องมิวสิกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงดีมาก
โชคดีมากนะ
เสียงดีมาก ไอ้นี่เพราะมาก
ได้ได้พี่โตเล่นเปียโนให้เนาะทางนี้ลูก ทีมงานครับรบกวนเก็บเปียโนด้วยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงหวานมาก เสียงหวานมาก
โดยเฉพาะเสียงเปียโน
เอาไว้
ผมบอกเลย
เปียโนคุณก็หวาน
ไม่เขาเขาร้องได้ด้วยครับ
อืม
ร้องคือร้องคือถือว่าร้องเป็นเลยไม่ใช่แค่ร้องได้คือร้องเป็นมีมีทักษะการร้องเพลงอ่ะ
กว่าความเอื้อนความอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้องมิวสิกอาบูซูลูสาวอาข่าที่กลับมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเกิดทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ประทับใจมาก ประทับใจมากมิวสิกแล้ว เห็นความหวังเลยอ่ะ มันเป็นความฝันของครูว่าหลาย ๆ คนเลยนะ รวมทั้งครูด้วยคือการเห็น คน ตามท้องถิ่นต่าง ๆ เนี่ย เอาของดีของตัวเองออกมาอวดออกมาโชว์ คือความจริงบ้านเราเนี่ยมีของดีซ่อนอยู่ในทุกทั่วประเทศเลย แต่เราขาดการนำเสนอ
ใช่
วันนี้พอมันมีโลกโซเชียลขึ้นมาแล้วมันมีเด็กรุ่นใหม่ ที่รักในบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็มีแนวคิดที่สมัยใหม่ที่จะมาต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ย แล้วเนี่ยมิวสิกทำได้ดีมากๆเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
สามารถทำให้ครูแค่ครูดูครูยังรู้สึกว่าอยากไปเยี่ยมเลย แล้วถ้าเราทำอันนี้เป็น story ขึ้นมาเป็นเรื่องเล่าขึ้นมา ที่ทำให้นักท่องเที่ยวผ่านไปยังไงก็ต้องขอแวะสักหน่อย แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับในตัวเองครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนได้อีก ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำสิ่งนี้ ขอบคุณและเอาความสามารถอันหลากหลายของหนูอะไปใส่ลงในคลิป ให้คนได้เห็น ขายไปร้องเพลงให้คนฟังไปนะลูกนะ มันจะทำให้คลิปของหนูไม่ใช่แค่ entertain ธรรมดานะ จะยังช่วยสร้างรายได้ให้กับคนที่หนูรักทุกคนอีก ฝากไว้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเป็นอีกกำลังใจให้กับน้องมิวสิกและครอบครัวนะครับวันนี้พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มิวสิกลูกผู้ใหญ่ King Power ได้ทราบวิถีชีวิตได้ทราบความสามารถได้ทราบความตั้งใจได้ทราบความฝันของมิวสิกแล้วนะครับท่านฝากรายการมอบงบประมาณให้มิวสิกไปซ่อมแซมรั้วให้น้องหมูนะครับสี่หมื่น
ค่ะ
บาทจาก King Power ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สี่หมื่นบาทนะคะ
มิวสิกครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จแล้ว รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
รู้สึกดีใจ แล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดอยากพูดกับใครครับ
ก็ <laughs> หนูรู้สึกดีใจหนูไม่คิดว่าหนูจะได้มารายการแบบนี้ค่ะ
หนูควรต้องมาเพราะหนูเป็นแบบอย่างและหนูเป็นแรงบันดาลใจนะ
หนูอยากขอบคุณรายการมากๆค่ะที่ให้โอกาสคนดอย อย่าง พวกหนูได้มาโชว์ความสามารถได้มาโชว์สิ่ง สิ่งของสิ่งอัศจรรย์ที่อยู่ในบนดอยค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ เขาสร้างรากฐานที่ดีให้หนูได้ไปต่อยอด
มิวสิกลูก
ขอบคุณมากๆค่ะ
ถ้าพ่อกับแม่อยู่ที่กล้องตัวนั้นนะหนูอยากจะพูดอะไรกับพ่อกับแม่คนที่หนูรักที่สุดและท่านก็รักหนูมากที่สุดเช่นกัน
ก็ หนู หนูดีใจมากค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยดุไม่เคยตีไม่เคยว่าอะไรหนูเลยค่ะเขาสอนหนูดีมาตลอดขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะที่เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีและต่อไปหนูจะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ค่ะเป็นอย่างดีเท่าที่คุณพ่อคุณแม่ดูดูแลหนูมาตลอดค่ะหนูรักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะแล้วก็รักที่สุดเลยค่ะกาเมียเด <laughs> อามา ขอบคุณค่ะ
มิวสิก มิวสิกอย่ารู้สึกแปลกใจที่มิวสิกได้มารายการนะ ถ้าหนูไม่ได้มารายการน่ะนั่นคือเรื่องประหลาดเด็กที่มีความสามารถแบบนี้เด็กที่ตั้งใจแบบนี้มุ่งมั่นแบบนี้คิดดีแบบนี้เราอยากให้มันเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยสาวน้อยจากอาข่าของเรานะครับน้องมิวสิกครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อาบูซูลูครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะความน่ารักของน้องนะคะ คือตอนตอนตอนท้ายนี้นะคะ ก็น้องได้ออกมาพูดเรื่องราวซึ้งๆนะคะ ก็เออแทบน้ำตาเออเหมือนกันนะคะ น้ำตาซึมด้วยนะคะ ก็น้องหอมเป็นคนที่น้ำตาตื้นมากนะคะ เวลาแบบเออแบบอะไรเศร้าๆนิดนึงก็แบบอยากจะร้องไห้ตามเขาอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนแค่ชีวิตของน้องเขากับกับน้องหอมมันก็คล้ายๆกันด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันก็เออทำให้น้ำตาซึมไหลออกมาได้เหมือนกันนะคะ น้องนะคะทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ มีความสามารถเยอะแยะเลยนะคะ ร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีหุ่นก็ดีนะคะ แล้วก็แล้วก็มีความสามารถอะไรหลากหลายอย่างนะคะ เรียนจบมาด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ น้องมิวสิกนะคะ ก็ น้องเอ่อก็ขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมจริงๆนะคะ เป็นเด็กดอยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กดอย เด็กอาข่าถืออ่าที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ ว่าเราจะ ดูแลครอบครัวยังไงและเราจะรักเราจะเป็นแบบเราและตัวเราของและตัวของเราเราจะเป็นแบบไหนเราก็เลือกเส้นทางที่เราจะทำกันเองนั่นเองนะคะ ไม่มีใครเลือกไม่มีใครเลือกเส้นทางให้กับเรานะคะ นอกจากตัวเราเลือกของเราเองนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ